เอ้ารับรางวัลก่อน ไม่แล้วไอ้ที่เหลือแล้วนั่งทำอะไรกันล่ะ
เหลือที่อะไรฝนตกสีอ่อนไปแล้ว
<laughs> ไม่หรอกมันโดนน้ำฝนไง
ทำไมอ่ะ
สีมันเปลี่ยนครับ
ทำไม
อ่อนหน่อยๆสี
พี่จุนเอ้ยชั่วโมงเนี้ยนะสีจะอ่อนจะแก่ก็รับไปก่อนเถอะมึง
เออ
นะ
แล้วมึงจะ
อย่าอย่าอย่ามักมากนักเลย
แล้วมึงจะเรียกพี่ทำยี่อะไรวะเนี่ย
พี่น้องกันต้องบอกกันได้เตือนกันได้
จะช่วยเหลือ เข้าไปหา เง
มา ไปมา
ย
มันได้รางวัลมันลอง
จะดีกว่า เดี๋ยวคนดูว่าเล่นช้าง จะพาไป ไป
ราชครูได้ช่วยเหลือ เจ้ากษัตริย์เดมังยีด้วยความภาวะพะวงห่วงถึงลูกรัก และเมียสุดที่รักก็จึงจะลอบเข้าในพระราชวังชั้นในของนางพญาสุมามาน
เวลาวันผ่านไป ไว เหมือนโกหก เมื่อเดือนต่ำฝนตกใจ หาย ตก มาตลอดคิดถึงยอด ดวงใจ นันทวดี เป็นอย่างไร ไม่แจ้ง มา ค่อย ค่อยย่อง แล้วยาง มาข้างขวา เหลียว ทางซ้ายมา มาอี นันทวดี สวยตลอดยอดดวงใจถึงเป็น อย่างไร พี่จะไปตาม ความต้อง การ เมื่อสุริเยน ล้นพ้นฝั่ง ฉันเองต้องหลั่ง น้ำตา มาคิดถึงรัก ถึงศักดินา ต้องหลบหน้า อายเหนียม โอรักเอ่ย ปานชนี แม่คงขาดพี่ เป็นเพื่อน พอรัก ระทม อารมณ์สะเทือน พี่อยากไปเยือน ไปเยี่ยม ว่ารักเอ่ย เคยสุข ต้องมาทุกข์ ไปทุกโลก รักมันผิด ระบอบ รักจึงได้กรอบ ไม่เกี่ยง อยากเอาความรัก นำไปเป็นเพื่อน ที่อยากไปเยือน ไปเยี่ยม
ครับทางด้านนี้ก็เป็นหน้าที่ของเสมิงยา
น่าสงสารซะยิ่งนะ นันทวดี ต้องติดคุกมืด ถ้าเจ็ดวันได้กินข้าวเพียงจานน้ำเพียงจอกคงจะแย่ เขาเจ้าเสมิงยาแอบที่จะช่วยเหลือ โดยที่ไม่ให้นางพญาต้องจับได้ คืนนี้เป็นเวรยามของข้าพเจ้า ป่านนี้พระองค์ท่านเดมังยี จะอยู่หรือตายอย่างไรก็ไม่รู้ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงเป็นใครหันหน้ามาให้กูดูหน่อยสิ ฝ่าบา
สะบังยา
ฝ่าบาท พระองค์
อย่าจะทำอย่างนั้นเลย
พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ไม่เป็นไรใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
พี่ชูชาติช่วยข้าไว้
เขายังช่วยตัวเขาเองไม่ได้
นั่นเป็นความคิดของบางคนแต่เราคิดว่าเขาช่วยเรา
เขาไปสบายแล้ว
แต่
เหลือพวกเรานี่แหละ
นี่แหละถึงได้นี่แหละเห็นมาละ
ลำบาก
กลับไปนี่ไม่รู้จะไปกิน อะไรแก้ไข้หวัดใหญ่เนี่ย
เราอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลกันบ้างก็ได้
ไม่
ทางทางที่ดีเราจองไอ้มกาลักไว้ก่อน
เอองั้นน้องเออน้องจอไปก่อนแล้วกันนะพี่ต้องไปเตรียมเอ่อเวที
ยังยัง ยัง
คอนเสิร์ตน้องเดี๋ยวเจอที่สามเอ็ด
อ๋อสามเอ็ดมีอีก
มี
โอ้โหมีมาอีกวันหนึ่ง
เออมาเพราะความแค้นของเขาของเขานะ
ช่วยเขาเถอะเพราะเขาตอนมีชีวิตอยู่เขาก็ดี
ไม่ได้ช่วยเราพี่เขาก็ช่วยเราด้วย
อ๋อเขาช่วยเราเยอะ
เจ้าภาพเขาช่วยเรานะไม่ใช่เราช่วยเขาไงนะ
ใช่ครับถูกต้อง
อ่า อ่าเพราะพี่ชูชาติเขาบอกว่าให้เอาเรามา มามาไหม
ยัง ฮะ
มาไหม
วันที่เท่าไหร่ครับ
ฮะสามเอ็ดไง
สามเอ็ดนี้เหรอ
ทำไมเขาจำไม่ได้สามเอ็ด
เออคือสามเอ็ดที่จะถึงนี่เหรอครับโอ้ย
ใช่
โอ้โหพี่
อะไร
นี่ของแหลมนะ
อ๋อ อ้าวของเราไม่แหลมเหรอ
มันก็ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่
แสดงว่าใช้
ไม่ได้
ครับพี่
ไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่แล้วนึกยังไง
อ่าไม่ได้ใช้ต้องแหลมที่ พูดได้ไง
แสดงว่าของพี่แหลมแล้วสิ
ฮะ
แม่
ไม่พูดได้ไหม ตะลึง
ฝ่าบาท พระองค์ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้ววันนี้พระองค์บุกเข้ามาถึงที่นี่ ไม่กลัวความตายบ้างหรือยังไงถ้านางพญาสุมามานจับได้ พระองค์เห็นทีจะรอดยาก
สมังยา วินาทีแรกที่ข้าเดินทางมาสู่เมืองนี้ ข้ารู้อยู่แล้วว่า เส้นตายนี่มันอยู่ตรงไหน แต่ข้าก็อยากจะเดิน ถ้าตราบใดที่ข้าเนี่ย ไม่ได้มา ปะหน้าเมียข้า ข้าอยากจะถามเขาสักหน่อยเถอะสมังยา บัดนี้นันทวดีเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย พระองค์อยากจะฟังข่าวไหนก่อน
ฮะ สามสี่วันเนี่ยข้าได้ฟังข่าวร้ายมาตลอดเลย ข้าไม่เคยสบายพระทัยเลยแต่ข้าอยากจะฟังข่าวดีบ้างสเมิงยาได้บอกข้าสิ
ตอนนี้นันทวดี คลอดลูกแล้ว
ลูก
เป็นผู้ชายทั้งคู่
อ๋อ ลูกพ่อ พ่อไม่นึกเลยว่า พ่อจะได้พบเจ้าอีกครั้งหนึ่งก่อนที่พ่อจะจบชีวิตลงให้พ่อได้หอมสักทีเถอะลูก
เอ้ยฝ่าบาทผมฉันไม่ใช่
ไม่ต้องแอนไม่ต้องแอนไม่ต้องแอน
แม่
แม่
มันเคย
แอนเรื่อยเลยมึงนี่
มันเคยพอผลักข้างบนข้างล่างก็จะไป
อ๋อ
ของมันเป็นอัตโนมัติอยู่ในตัว
อ่ะอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ
เออเห็นไหม
อ่ะอ่ะ
เออ เออ
อ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วอย่าแอนอย่าแอน
อย่าเล่นอย่าเล่นเฮ้ย โจกหายไปไหนหมดวะ
ผมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันไปกับฝ่าบาทมันไปไหนมาไงถึงได้มาคนเดียว
ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของเราให้เขารู้ว่าเราแสดงได้
ใช่
คนเรื่องเขาไม่ให้ผมออกครับ
ออกได้ออกได้รางวัลก็รออยู่อะออกได้
ไม่รู้เขาบอกไม่ต้องออกฮะผมก็เลยเปลี่ยนชุด
คนเลือกก็เห็น โอ้ยพี่จะมาโอ้ยแต่งตัวนี่เหมือนนักร้องเลยเนี่ย
อ่ะปะโตก็รู้แล้วแหมวิชาญคอมโบ เฮ้ยตอนหลังอย่าเล่นงี้นะลูก กูล้มเป็นอัมพาตไปแล้วคุ้มกันไหมเนี่ย มันมาไม่บอกไม่เล่าถือดาบตรงนี้
เออได้เดี๋ยวมันทิ่มเอานะ
เออ
เออพี่แต่งตัวงี้ไปไง
จ้ะ
เขาเล่น นะแต่งตัวไปไหนเนี่ย
ยังแต่งไม่เสร็จเลยเนี่ย ตาหลักต่อผ้ายัดตรงนี้
ฮะ อ๋อ
นี่นี่มันนี่มันโด่งไม่นี่มันโด่งไม่พอ
แสดงมันมันอาย ไม่ไม่ผมจะทำทำแต่งว่าตัวตัวไปไหนแต่งตัวไปไหน
อ้าวก็มาตามคุณมาไงแต่ท้องเรื่องตามคุณ
ไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเกย์นี่แต่งมาเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ
อ๋อก็ดนตรีไงก็ไม่ก็รู้อยู่แล้ววิชาญคอมโบมันผม
นี่แต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่มาเล่นลิเกหรอก
ทำไมครับ
มันต้องไปชุมนุมที่ไหนที่หนึ่งแน่ๆ
อ๋อเริ่มเริ่มหาเรื่องให้กูแล้วไงที่ผาย
ฮัลโหล เออ อะไรนะครับ
เอาละสิคุกมาแล้ว
สุเทพเหรอครับ
เฮ้ย
เอา
เขาบอกแล้วว่า เขาไม่เอาไม่เอาสุเทพ
เดี๋ยว เอ้ยเล่นเล่นอย่างอื่นสิพี่
เขาบอกว่าฟังดิ เขาไม่เอาสุเทพไม่เอาสุเทพ เขาบอกว่าเขาจะเอาลูกทุ่ง เพราะว่าสุ
สุเทพสุเทพสุเทพไหนเนี่ย
สุเทพวงศ์กำแหงอ๋อ
กูใจหายนึกว่าสุเทพ
เขาจะเอาลูกทุ่งอะไรนะครับ
ฮะ
เฉลิมนะครับ
เฉลิมโอ้ สวยเลยเฉลิมเล่นเฉลิม
โอ้ยคนนี้พูดยากครับคนนี้พูดยาก
เฉลิม
พูดกับใครพูดไปเลยนะครับถ้าพูดกับเฉลิมนี่พูดยากครับ
เฉลิมอยู่บำรุงเหรอ
เฉลิมพลมาลัยคำ
มัน
คิวยาวเหยียดเลยครับภาคอีสาน
โอ้โห
อะไรนะครับ
ฮะ
อะไรนะครับ บรรหารนะครับ
บรรหาร
บรรหารนะครับ
เล่นบรรหาร
โอ้ย จะไปหาก็ไปหาแต่ครับบรรหารตอนนี้บรรหารเอาตัวไม่รอดเมาอยู่โรงลิเกนะนครหลวงทุกวันเลยครับ
บรรหารไหน
ติดออมหวนครับ
โอ้บางทีไปนั่งกินข้าวต้มวัชระ
อ๋อ
แล้วไม่สั่งอะไรสั่งแต่ใบปอ พอกินเข้าไปได้ที่พวกเราไปเรียกเขียวทั้งปากเลย
อ๋อ อ๋อแกว่าใครที่เหนียวที่สุดกระบวนน่ะที่เป็นเล่นการเมืองมาเออเออใครเหนียวดูมาเออ
นี่อย่าว่าแต่เรื่องการเมืองเลยเรื่องในเรื่องในบ้านกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ นี่ ท่านสนั่น ไปไหนไปไหนนะครับ สนั่นไม่เคยตายเห็นไหมภาคใต้ พวกก่อการร้ายดักยิงสนั่น
สนั่นกับสุนทรประสาทเลยเหรอ
ก็สนั่นนั่นแหละ ยิงสนั่นยิงสนั่นไปนะเอ้ยอ่างทองก็บอกวันนี้เออคนนั้นเออชื่อนายปอถูกยิงสนั่นเนี่ยเห็นไหมครับคนชื่อสนั่นเนี่ยไม่มีวันตาย
กูว่าพวกเราสามคน รวมหัวกันไหม
เอายังไง
เตะหัวหน้าสักที
เฮ้ยเล่นเล่นเรื่องต่อเล่นเรื่องต่อเล่นเรื่องต่อ อากาศอย่างนี้มึงไปเล่นซีเรียสมันก็
เออ
พอดีไหม
แม่แล้วนี่เป็นซีเรียสสุเทพเฉลิม
แช่วับแล้วก็โป้งเทงโป้งแช่วับแช่วับ
ไม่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 
กระโปงเทงโป้ง
บอกให้รู้ว่ามัวแต่มาเล่นเออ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 
อ๋อ